คุณเคยเดินคนเดียวตอนดึกๆไหม ทุ่งนากว้างสุดลูกหูลูกตา มีเพียงเสียงจิ้งหรีด กบเขียดร้องระงม ฟ้าสลัวด้วยแสงดาวจางๆ แล้วจู่ๆสายตาคุณก็สะดุดเข้ากับไฟประหลาด มันลอยต่ำๆอยู่เหนือต้นหญ้า ส่องแสงสีเขียวอ่อนๆ วาบขึ้นขึ้นลงลง คล้ายหิ่งห้อย แต่ใหญ่กว่าหลายเท่า คุณขยี้ตาดูอีกครั้ง ก็ยังเห็นเหมือนเดิม ไฟดวงนั้นลอยไปอย่างช้าๆ ราวกับกำลังจ้องกลับมา ถ้าเป็นชาวบ้านแถวนั้น เขาจะรีบคว้าไม้กวาดมาวางขวางไว้หน้าบ้านทันที พร้อมพูดเสียงสั่นว่า นั่นไม่ใช่หิ่งห้อยหรอกลูก นั่นมันกระสือ เพียงแค่ได้ยินชื่อก็ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว ตำนานว่ากันว่า กระสือมีจุดเริ่มต้นหลายหลาย แต่ทุกเรื่องล้วนสะท้อนความผิดพลาดและคำสาป บางตำนานเล่าว่า มีหญิงสาวอยากได้วิชาคงกระพัน เลยไปเรียนมนต์ดำจากหมอผี แต่กลับทำผิดขั้นตอน วิญญาณเลยหลุดออกจากร่างในยามค่ำคืน อีกเรื่องหนึ่งบอกว่า เป็นหญิงที่ทำบาปหนักฆ่าลูกหรือทำแท้ง พลังกรรมแรงกล้าทำให้ไม่อาจไปผุดไปเกิด ต้องกลายเป็นผีกระสือ หิวโหยเลือดไม่สิ้นสุด และยังมีตำนานที่บอกว่า กระสือสืบทอดกันทางสายเลือด ถ้าแม่เป็นลูกสาวก็อาจเป็นด้วย ทำให้หลายหมู่บ้านเงียบๆมักจะมีเสียงกระซิบกันว่า บ้านนั้นสืบเชื้อกระสือมา แต่ไม่มีใครกล้าพูดดังๆ เพราะกลัวจะเดือดร้อน สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่เพียงรูปลักษณ์ของหัวลากไส้ แต่คือการที่กระสือยังเป็นมนุษย์อยู่ กลางวัน เธอเป็นหญิงธรรมดา กินข้าว ทำงาน ทักทายเพื่อนบ้านเหมือนใครๆ แต่พอตกดึก หัวจะลอยออกจากร่าง ลากไส้ย้อยๆ ส่องแสงสีเขียวอ่อน บินหากินของโสโครก เลือดสดๆ และซากสัตว์ ใครจะไปรู้ว่าคนที่คุณเจอในตลาดวันนี้ ตอนกลางคืนอาจไม่ใช่คนธรรมดา แต่คือผีกระสือที่หิวโหยได้ ไม่ใช่แค่ไทยที่มีกระสือ ประเทศเพื่อนบ้านก็มีเรื่องเล่าใกล้เคียงกัน ที่ลาวก็มีกระสือคล้ายๆกันทุกอย่าง กัมพูชาเรียกว่า อับ หญิงหัวขาดลากไส้ บินออกหากิน มาเลเซียมีเพนนันกะลันที่น่ากลัวตรงเสียงกรีดร้อง อินโดนีเซียเรียกว่าเลอยักษ์หรือเลียง ทุกตำนานพูดคล้ายกัน คือวิญญาณหญิงที่ต้องออกหากินยามค่ำคืน กลับเข้าร่างตอนเช้า นี่ทำให้ผีกระสือไม่ใช่แค่ผีของไทย แต่เป็นความหลอนร่วมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชาวบ้านอีสานคนหนึ่งเล่าว่า คืนนั้นเขาเฝ้าคอกวัวตามปกติ จู่ๆก็เห็นแสงเขียวลอยต่ำผ่านทุ่ง รีบวิ่งไปดู พอถึงคอก วัวตัวโปรดนอนแน่นนิ่ง เลือดหายเกลี้ยง ทุกคนในหมู่บ้านต่างพูดเสียงเดียวกันว่า เมื่อคืนกระสือมาแน่ๆ อีกเรื่องจากสุพรรณบุรีเล่าว่า เวลามีคนคลอดลูก มักเห็นไฟลอยวนรอบบ้าน คนในบ้านต้องเฝ้าไม่ให้หลับ บางทีก็เอามีดวางไว้หัวเตียง เพื่อกันไม่ให้กระสือเข้ามา นี่คือความเชื่อที่ยังสืบต่อกันมา แม้วันนี้หลายคนจะบอกว่าเป็นแค่เรื่องเล่า เมื่อกลัวกระสือ ชาวบ้านจึงคิดวิธีป้องกัน บางบ้านเอาหนามพุทรามาวางรอบๆ เพราะเชื่อว่าหนามจะเกี่ยวไส้กระสือจนกลับเข้าร่างไม่ได้ บางที่รอยขี้เถ้าหน้าบ้าน ถ้าเช้ามาเห็นรอยเลือดหรือรอยไส้ติด ก็รู้ทันทีว่ามีคนในหมู่บ้านเป็น บางหมอผีถึงกับทำพิธีสาปส่ง โดยใช้เวทมนต์หรือคาถาเฉพาะ แม้ปัจจุบันสิ่งเหล่านี้จะดูเป็นเพียงพิธีกรรม แต่สำหรับคนโบราณ นี่คือความหวังเดียวที่จะรอดจากเงื้อมมือผีกระสือ มีการเล่าว่า หากอยากจับกระสือได้ ต้องรอจังหวะที่หัวแยกออกจากร่าง แล้วรีบนำเศษแก้วหรือหนามแหลมๆ อุดรูคอของร่างที่นอนอยู่ เมื่อตอนเช้ากระสือไม่สามารถกลับเข้าร่างได้ ก็จะสิ้นฤทธิ์ บางตำนานบอกว่า ถ้าใครเห็นร่างกระสือโดยไม่ได้ปิดบัง จะเจ็บป่วยหรือมีอันเป็นไป พิธีกรรมเหล่านี้ทำให้เรื่องผีกระสือยิ่งเต็มไปด้วยบรรยากาศลึกลับน่าขนลุก แม้โลกจะเปลี่ยนไป แต่ยังคงมีข่าวแปลกๆเกี่ยวกับกระสือ บางคนถ่ายคลิปไฟลอยในท้องนา บางคนบอกว่าเห็นจริงๆ ขณะขับรถกลางดึก ในโซเชียลยังมีคนแชร์ว่า เจอแสงประหลาดตอนเฝ้าคลอดในชนบท ถึงแม้หลายคนจะอธิบายว่าเป็นไฟพะเนียงหรือแก๊สธรรมชาติ แต่คนที่เจอกับตาต่างพูดเหมือนกันว่า ไฟนั้นเหมือนกำลังจ้องมาที่เรา นักวิทยาศาสตร์บางคนอธิบายว่า แสงที่เห็นอาจเกิดจากก๊าซมีเทนที่พุ่งขึ้นจากหนองน้ำแล้วติดไฟเอง บางครั้งอาจเป็นหิ่งห้อยจำนวนมากรวมตัวกันทำให้ดูเหมือนไฟดวงใหญ่ แต่แม้จะมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ คนจำนวนไม่น้อยก็ยังไม่เชื่อ เพราะสิ่งที่พวกเขาเจอมันไม่ใช่แค่ไฟลอยธรรมดา แต่คือหัวคนที่ลากไส้ และความกลัวที่ฝังอยู่ในใจทำให้วิทยาศาสตร์ไม่สามารถลบล้างตำนานได้เลย คืนนี้ถ้าคุณเดินกลับบ้านเพียงลำพัง ท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงแสงดาวริบหรี่ เสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกันเป็นจังหวะน่าขนลุก แล้วสายตาคุณก็สะดุดเข้ากับไฟเขียวลอยต่ำๆอยู่ไกลๆ คุณจะกล้าเดินตามไปดู หรือจะรีบวิ่งหนีเข้าบ้าน เพราะในใจลึกๆ คุณเองก็รู้ว่า สิ่งที่เห็นนั้นอาจไม่ใช่หิ่งห้อย ไม่ใช่ไฟจากบ้านใคร แต่มันคือ ผีกระสือที่กำลังจ้องมองคุณอยู่ในความมืด